สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือ News and Talk ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที เป็นรายการสดนะครับทุกวันอังคารพฤหัสในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของการกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของวันออกพรรษาที่ผ่านมาวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่คาบเกี่ยวกับเรื่องของวันออกพรรษามีอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ รำการรำบูชาพระธาตุพนมเป็นการรวมตัวของชนพื้นเมืองต่างๆรวมเจ็ดเผ่าที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าประจำเผ่าของตนและร่ายรำในท่วงท่าอันงดงามเพื่อบูชาองค์พระธาตุพนมและจะจัดแสดงในวันแรกของงานนมัสการพระธาตุพนมเป็นประจำปีนะครับรำบูชาพระธาตุพนมณบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ก่อไหลเรือไฟในวันออกพรรษาการรำบูชาถวายองค์พระธาตุพนมเป็นประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดนครพนม ซึ่งถือปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านานจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเทศกาลงานสำคัญเช่นงานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนมหรือในวันออกพรรษาก่อนงานไหลเรือไฟก่อนการรำบูชาพระธาตุพนมนั้นก็จะมีพ่อค้า และประชาชนรวมทั้งข้าราชการได้ร่วมแห่เครื่องสักการะบูชาประธานในพิธีก็จะได้กล่าวคำบูชาไหว้พระธาตุพนมหลังจากนั้นก็จัดชุดรำบูชาพระธาตุพนมเจ็ดชุดคือรำตำนานพระธาตุพนมรำสีโคตบูรณ์รำภูไทยรำหางนกยูงรำไทยย้อรำขันหมากเป๋งและรำเซิงอีสานซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดเดินทางมาชมประเพณีการรำบูชาพระธาตุพนมอย่างเนืองแน่นในช่วงวันออกพรรษาที่ผ่านมานะครับ